เวรกรรม คือไพ่ใบนี้นะคะ รู้สึกว่าวันนี้คนอ่านไพ่ก็ไร้สาระเหมือนกันนะ สอบเสร็จแล้ว สอบแก้ วิชาสุดท้าย ไพ่ใบนี้ บ่งบอกได้เป็นความที่แบบ อ่ะ โอเค ความสัมพันธ์นี้ มันได้จบลงแล้ว มันได้จบ ก่อนที่จะจบ เสมือนเป็นคู่เวรคู่กรรม ทรมานอกทรมานใจ เจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นเขาที่ต่างก็มีความรู้สึกว่า ฉันทำกรรมอะไรเนี่ย ทำไมฉันต้องได้มาพบเจอเรื่องราวแบบนี้ด้วย เพื่อนหรือเขามีความรู้สึกนึกคิดในจิตในใจว่า อ่ะ มันมีคำนี้ขึ้นมา ทำคุณคนไม่ขึ้น ทำคุณคนไม่ขึ้น ทำดีไม่ได้ดี คนอื่นเขาทำดีนิดเดียว เขาก็ประสบความสำเร็จ เขาขออะไรเขาได้ แต่เรานะดิ ทำดีแทบตุย อืม ก็ไม่เห็นจะได้ดีอะไรยังไงเลย อาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นเขาที่มีโรคประจำตัว มีโรคทางกรรมพันธุ์ มีโรคที่ไม่มีสาเหตุ มีโรคที่รักษาไม่หายเป็นอะไรที่ยืดเยื้อเรื้อรัง เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ หรือทั้งคนทั้งคู่นี้ก็คือเป็นคนที่ชอบทำบุญ เพื่อนหรือเขาเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่แบบว่า รู้ผิดชอบชั่วดีด้วยตนเอง ชอบ ทำบุญบางอ่า บริจาคเลือด อืม หรือ ถ้าเกิดไม่สบายใจก็จะทำบุญด้วยการบริจาคเลือด เป็นผู้ให้ เกิดมาเป็นผู้ให้ ให้โดยไม่ได้เลือกว่า เป็นใคร เขาจะดีจะร้าย เขาจะเป็นใครอะไรยังไงก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่า อ่า อยากให้ก็คือให้ เป็นคนที่มีใจจิตใจดีมีเมตตาเนาะ แต่ในตอนนี้ไพ่เนี่ยเราถามเขา เราถามไพ่ว่าณตอนนี้ ส่งใจใครคนนั้น ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมันเหมือนกับว่าเขาก็ได้รับผลของการกระทำ ที่ เขาเคยได้ทำไว้กับใครก็ตาม ทำไว้กับเพื่อนๆ หรือทำไว้กับคนอื่น ซึ่งมันก็เป็น เหมือนแบบ ได้รับแล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ ที่มีความรู้สึกว่า สงสัยว่า เอ๊ะ คนคนนั้นที่มันทำร้ายเรา ที่มันทำไม่ดีกับเรา เมื่อไหร่มันจะได้รับเวรรับกรรมสักทีอะไรเงี้ย แบบจงเกลียดจงชังจงแค้นอาแค้นอาฆาตพยาบาทเขาอะไรเงี้ย ขอให้เพื่อนๆนะคะ ละวาง ละทิ้ง ปล่อยทิ้ง ตอนนี้เขาได้รับกรรมแล้วนะ ไม่ต้องแบบ ก็ คือใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ เพื่อนๆที่คนที่เข้ามาฟังคลิปแหละจะรู้ จะรู้ดีว่า ในใจของเพื่อนๆเนี่ย รู้สึกเจ็บแค้น เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษเขาใหญ่ อ่ะ ติงตอง ถ้าถ้าถ้าอยากให้เขารับกรรมเขาได้รับแล้ว ถ้าอยากให้เขาเจ็บปวดและรู้สึกเหมือนกับที่เพื่อนๆรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนกับที่เพื่อนๆเจ็บปวดเขาได้รับแล้ว อืม เขาคงทำไว้กับหลายคน หลายคน <laughs> ทำไว้กับใครก็ไม่รู้อืม ได้รับแล้วเจ็บปวดแล้วรู้สึกตื่นรู้แล้ว และหรืออ่ะเดี๋ยวประเด็นประเด็นนี้อย่าเพิ่งอ่ะเดี๋ยวเปิดไพ่ใบต่อไปก่อน ตอนนี้ละอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะเขาเป็นยังไงบ้างเขารู้สึกเขาเป็นยังไงบ้าง อ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ มีครอบครัวแล้วและเขาก็เลือกเลือกครอบครัว อืมเป็นไปได้ว่า เขากับเพื่อนๆเนี่ยเป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเราสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคน ลักษณะของการขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเขาน่าจะเป็นคนเจ้าชู้แหละ แล้วก็น่าจะทำไว้กับหลายๆคนน่าจะไปหักอกหักใจน่าจะไปทำแบบ นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นแล้วท้ายที่สุดของความสัมพันธ์ก็เลือกครอบครัวไปนู่นนี่นั่นก็เลือกครอบครัวท้ายที่สุดก็เลยทำให้ใคร ใครต่อใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาก็มีความรู้สึกว่าโอ้เจ็บปวดเจ็บใจเจ็บแค้นอือหือ หรือหรือหรืออ่าเรายังอุ้ยอุ้ยไพ่กระจาย อ่ะใบสุดท้ายแล้วกันเพราะไพ่กระจายไปแล้ว ไพ่ใบนี้เขาเป็นคนที่โอ้ เก็บความรู้สึกเก่งไม่พูดผ่านอะไรมาเยอะ เป็นคนที่อีโก้ซูเปอร์อีโก้ ความคิด ตอนนี้เหมือนตัดสินใจแล้วนะคะ คนคนนี้เขาผ่าน เขาผ่านช่วงเวลาในชีวิตที่ยากลำบากมานักต่อนักแล้วเนาะเขาผ่านบทเรียนราคาแพงในชีวิตของเขามาเยอะมากๆเขาผ่านอะไรมาเยอะแล้วอ่ะ อืม ถ้าบอกว่า ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยมันได้จบจากกันไปณตอนนี้ อย่างนี้ไหม เขาตัดสินใจ ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยการไตร่ตรองด้วยวิจารณญาณด้วยความมั่นอกมั่นใจแน่วแน่ ในสิ่งที่เขาคิดแต่เขาไม่ได้พูดออกมา ว่า จริงๆแล้วเขาเจ็บปวดแหละ แต่ถ้าที่ผ่านมาเพื่อนๆมีความสงสัยในตัวเขาว่า เขาอะ เคยเห็นคุณค่าของเพื่อนๆไหม แน่นอนค่ะไพ่ใบนี้ ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในความสัมพันธ์นะมันไม่ใช่ว่า เขาอะไม่ได้เห็นคุณค่าไม่ได้เห็นความดีของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆกับเขาคนนี้อาจจะเคยใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมาแล้วแม้จะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ช่างคือหรือแม่หรือแม่ หรือแม้ว่า หรือแม้ว่าเออวันนี้เป็นอะไร เมื่อวานก็เป็นอีกลุคนึงวันนี้ก็เป็นอีกแบบนึงโอ้โหพลังงานนี่คือ สลตะมาก หรือแม้ว่า ถ้าคือคบกันไม่ได้นาน ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้อะไรแต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเขามั่นคงกับเพื่อนๆเขาจริงจังแล้วเขารู้สึกรับรู้ได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเททุ่มรักเป็นคนที่จริงใจกับเขา เป็นคนที่จริงใจกับเขาเป็นคนที่ซื่อตรงต่อเขาซื่อสัตย์ต่อเขา เขารับรู้ได้ถึงพลังคุณงามความดีของเพื่อนๆที่มีให้ในตอนที่คบหากัน แต่ หลักใหญ่ใจความเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่ก่อนแล้วมีพันธะอยู่ก่อนหน้านี้แล้วที่จะได้มาพบกันกับเพื่อนๆนะคะ เขาจึงจำเป็นที่จะต้องตัด หากแม้ตัดใจเลือกใครคนหนึ่ง ทิ้ง คนหนึ่ง ก็คงต้องเศร้า เคราะห์กรรมทำบาปกับเขา อกหักเพราะตัวเรา ขยี้แหลกลาน ถ้าไม่ได้เกิดนานนี่คงไม่รู้ว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรนะ <laughs> ก็เลยเป็นเหตุดังนี้ พูดถึงตรงไหนแล้วไม่รู้พูดไปก็งงคำพูดงงประโยคของตัวเองไปไม่รู้พูดถึงไหนแล้ว สรุป ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่ง คนคนนี้ตื่นรู้จากเหตุการณ์ที่หลังจากที่เพื่อนๆและเขาได้เฟดตัวออกจากกันแล้วเนี่ย ตื่นรู้แล้วว่า เขาจำเป็นที่จะต้องตัดเพื่อนๆออกไป เพื่อที่จะเลือกครอบครัวของเขา เพื่อที่จะเลือกครอบครัวของเขา แม้ว่าเพื่อนๆจะดีใจจะจริงใจจะเออจะเป็นคนใจดีจะจริงใจจะใส่ใจจะเป็นคนซื่อสัตย์ต่อเขาอย่างไรก็ช่างแต่เขาก็ต้องยึดมั่นในสิ่งที่มันถูกต้อง เขาก็กลัวเกรงกลัวในเรื่องของบาปบุญคุณโทษเช่นกัน เขาจึงต้องเลือกครอบครัวของเขา เพื่อที่จะไม่ให้ครอบครัวของเขาเนี่ยมันแตกสลายมันสั่นคลอนเขาต้องเลือกคนที่มาก่อน ดูแลทางนั้นก่อนให้ดีที่สุดแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รับไม่รู้หรือไม่รับรู้หรือไม่เจ็บปวดถึงความเสียอกเสียใจของเพื่อนๆเขาก็เจ็บปวดเช่นกันเขาก็รับรู้ได้ว่าเพื่อนๆแตกสลายมากมายแค่ไหนเขาก็ยินดีที่จะรับกรรม อ่ะ ประเด็นที่สองประเด็นที่สอง ในความสัมพันธ์ที่เลิก ลาหย่าร้างกันไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามอาจจะเป็นความเจ้าชู้ เพื่อนจะเป็นมือหนึ่งมือสองมืออะไรก็แล้วแต่แต่เพราะเป็นความที่ เป็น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 เอ่อเป็นสาเหตุมาจากเขาที่ทำให้เกิดปัญหายืดเยื้อเรื้อรังแล้วนำไปสู่การแตกพังสลาย เอ่อ เลิกลาหย่าร้างกันไป ในขณะที่ เลิกลาหย่าร้างกันไปเรียบร้อยแล้วเขาก็ไปตื่นรู้ของเขาอีกแหละว่า โอเคไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เขาจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้กับเพื่อนๆและพัฒนาต่อยอด และทำและสร้างครอบครัวกับเพื่อนๆเนี่ยอยู่กันไปจนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอยู่กันไปตราบจน ชั่วฟ้าดินสลายสัญญาใจคนไหนบอกรักแล้วไม่ลวงหลอก คนที่บอกอยู่ที่ไหนเออ อ่าฟ้ายังฟ้าอยู่ชั่วฟ้าดินสลายอืม จะดูแลกันไปจนแก่เฒ่า มีเพื่อนๆคนไหนไหมคะที่เคย ที่เคยอธิษฐานขอพรว่าให้ได้เจอคู่รัก เป็นคู่รักคู่แท้คู่บุญบารมีคู่สร้างคู่สมอยู่ด้วยกันไปดูแลกันไปจนแก่เฒ่าตุยจากกันไปเลยอะไรประมาณนี้เนี่ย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 เขาอาจจะมาตรงนี้ก็ได้นะคะอันนี้เรามองเห็นมองเห็นแค่นี้ ตรงไม่ตรงประการใดขอให้เพื่อนๆนะคะ ฟัง อย่าง ผ่านๆ มันไม่ซี เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับการดูไพ่แบบของของช่องจอยนะคะคือไม่ได้ว่าอย่างงอนอย่างนี้อย่างนั้นเด้อต้องขอพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ แต่ว่าการดูไพ่ในแต่ละวันเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าอะไรจะมาสรรสร้างดลจิตดลใจจะเกิดไอดงไอเดียอะไรไงขึ้นมาเวลาบางทีแบบ การทำคอนเทนต์การทำคลิปแต่ละคลิปของจอยนะคะมันจะมาจาก หนึ่งละเพลง สองเป็นพวก ข่าวเป็นคลิปใดๆอื่นๆมาหรือเป็นบทความเป็น มันจะมีสัญญาณมาหรือไม่ก็แบบบางทีก็ ขับรถไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบเจออะไรเงี้ยมันก็ปิ้ง ปิ้งมันก็แบบอ่ะเก็ตก็เอามาทำ มันก็มีเพื่อนๆบางคนที่แบบว่าอ่ะคลิปอย่างคลิปเมื่อวานมีเพื่อนๆท่านหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าแม่หมอพูดมากเกินไปให้เอาแต่เนื้อเนื้ออันนี้คือขอบคุณมากนะคะคือน้อมรับนะคะก็คือถ้ามีอะไรที่เพื่อนๆเนี่ย มี feedback มีความคิดเห็น คือสามารถแนะนำได้ จอยเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่มี มัน ทำไม่ได้ตรงใจของใครทุกคนแต่ว่า ดีมากแค่ไหนที่มีคนเข้ามาติติงติเตียนที่มีคนเข้ามาแนะนำ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่การกระทำของเราในแต่ละวันแต่ละวี่ ก็คือจะมีแต่คนมาสรรเสริญเยินยอว่าโอ้โหทำดีนั่นนี่นู่นอันนั้นถ้าถ้าเราทำดีที่สุดเราคงไม่ได้รับการพัฒนา จอยเป็นเพียงแค่ คนอ่านไพ่มือสมัครเล่นคนหนึ่งที่ สนใจและรักในการอ่านไพ่และพยายามต่อยอดด้วยการ เรียนรู้จากครูบาอาจารย์เรียนรู้จาก ตรงนั้นตรงนี้เพื่อที่จะมาพัฒนา สิ่งที่เป็นปัจจัยหลักเป็นวัตถุประสงค์หลักของช่องจอยก็คือว่าอยากให้จะที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ มีพลังใจมีกำลังใจโดยการใช้ไพ่เป็นสื่อ เป็นสื่อนำในการที่จะ คือฮีลใจเพื่อนๆให้ มันเหมือนการแชร์ประสบการณ์ด้วยมันเหมือนการเอาประสบการณ์ในเบื้องลึกเบื้องหลังของเพื่อนๆเนี่ย บางทีเหมือนมันเอาเอาออกมาตอกย้ำเพื่อที่จะสะท้อนให้เพื่อนๆเห็นในประวัติศาสตร์ของตัวเองแล้วก็นำไปสู่การที่ พิมพ์แชร์ลงในใต้คอมเมนต์แล้วมีเพื่อนๆรุ่นมีรุ่นน้องๆใหม่ๆรุ่นลูกรุ่นอะไร ที่เข้ามาดูแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ว่าโอ้เนี่ยมันเป็นแบบนี้เออ นี่ตืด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 อะไรเงี้ยซึ่งทุกๆการพิมพ์ทุกๆทุกๆสารเนี่ย มันมีสองด้านเสมอ มันมีสามด้านอะ หนึ่งแหละเสียไปเลยสองก็ดีประโยชน์ไปเลยสามก็เฉยๆ มันอยู่ที่คนเสพ แต่ช่องนี้คืออยากจะให้ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเนี่ยได้ร่วมกันถ่ายทอด ที่มันเป็นเรื่องราวดีๆ ให้แก่กันและกันนะคะ อยากให้ทุกคน move on ได้จากหลุมดำเก่าๆที่เพื่อนๆเคยเจอเจอมาในชีวิต เพื่อนๆโดยส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูช่องนี้จะเป็นคนที่มี mindset ที่บอกว่า ฉันเป็นคนรักคนยากนะฉันเป็นคนจริงใจ ฉันเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงนะเธออืมไม่ได้แอมฉันง่ายๆนะไม่ได้กินฉันง่ายๆหรอกนะฉันไม่ใช่ของตลาดนะฉันเป็น rare item นะฉันเป็นของหายากนะฉันมีศักดิ์ศรีฉันมีคุณค่า mindset มันก็ดีแต่บางอย่างบางทีมันทำให้เราแบบ ติดลมอยู่ในใจอะบางทีเพื่อนๆบางคนหลายคนจะสังเกตว่าทำไมฉันมีรักกี่ครั้งถึงต้องอีหลอบเดียวกันเพราะว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างเล็กๆไอ้นี่ความแบบจริงจังอืมจริงจังมั่นเหมาะแบบมันเหมือนเป็นการรักก็รักมากเกลียดก็เกลียดแรงอะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่งมันเป็น mindset ที่แบบว่า ถ้าเราลองขยับแบบ โอเค ลองเปลี่ยนตัวเองวันละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เป็นคนที่แบบชิลๆขึ้น ไม่ได้หมายความว่าง่ายกับทุกคนเด้อก็คือเป็นตัวเรานั่นแหละดีที่สุดแล้วแต่ว่าเวลาที่ถ้าเราเจ็บกับอะไรมันจะลดน้อยถอยลงอ่ะมันไม่ได้แบบฝังไว้นานโอ้โหยี่สิบปีผ่านไปฉันยังรักคนเดิมอะไรเงี้ยโอเคมันจดจำแค่ประสบการณ์ที่ดีเป็นความทรงจำที่ดีให้เราได้นึกถึงกันแล้วเราก็รู้สึกว่า เออคนนี้เคยเคยเคยเป็นแบบ แรงใจแรงกายแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของเราแต่มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราต้องจบอยู่แค่ใครคนนั้นตลอดกาลละนานเทินมันไม่ใช่เนาะ ไม่รู้จะขอบคุณเพื่อนๆยังไงนะคะ ขอบคุณ ถ้าจะขอบคุณมากๆที่สุดเลยก็คือช่วยคนเข้าไปติดติดตามบ้านแดงหน่อยค่ะ ชื่อเดียวกันเลยจอยทารอตแปด แล้วขอบคุณมากๆเลยที่ไม่ถือสา คนอ่านไพ่บ้าบอ บางวันก็ซีเรียส บางวันก็หวาน บางวันก็เปรี้ยว บางวันก็ขม บางวันก็เข้ม ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันก็ ไม่สมประกอบเท่าไหร่ แล้วแต่ว่าวันนั้นมีปัจจัยมาเร่งเราอะไรหรือเปล่า ถ้าวันไหนงานเครียดก็ โอ้ย ไม่ไหว เนี่ยอย่างนี้มาสอบ มาสอบ มาสอบแก้เนี่ยของรามเนี่ย นิติศาสตร์เนี่ย โอ้ย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรยังไงก็ ก็ ก็บอกได้นะคะ แต่จะทำหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่า <laughs> แล้วแต่พลังงาน แล้วก็ จะขอบคุณอะไร เออ บ้านฟ้าก็มี บ้านฟ้า บ้านฟ้าเป็นจอยทารอตแต่ไม่มีเลขแปดนะคะ เพราะมันมันเปลี่ยนไม่ได้ ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง แล้วก็ฝาก ในโชว์เคสด้วย ไม่ว่าจะเป็นนี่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 เพื่อนๆขายของ ผีเสื้อสีน้ำเงิน เปลี่ยนพลังงาน ไม่อยากบอกสรรพคุณ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ หินโกเมน ไม่อยากบอกสรรพคุณ นี่เป็นคนที่ทำงานแบบ อ่ะนอนวันละสองสามชั่วโมงอะ แล้วก็นี่คือฮัมซา อันนี้คือถ้าไม่แน่จริง ขอร้องเหอะ กล้าท้าได้เลยนะ ถ้าไม่ใจ ถ้าใจ ถ้าใจไม่แข็งพอ อย่า เดี๋ยวจะมีร้อง อุ้ยทำไมจะได้กินข้าวคนเดียวจังแต่ว่าเพื่อนๆในช่องนี้ไม่กลัวหรอก ไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ย บางคนมีผีเป็นเพื่อน บางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเพื่อน ไม่ใช่บางคนหรอมั้ง มีแต่ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีแต่ลูกรักครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลย ตอนนี้ถูกเรียกเข้าโรงเรียนเหรอจ๊ะ ถูกเรียกเข้าบ้านเหรอจ๊ะ บางคนก็เมาแอบางคนก็เจ้าชู้มาก่อน บางคนก็อะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เข้าทางโลกทางธรรมแล้วเนาะ เข้าทางธรรมละ โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะที่รัก หูบอ มือนี้บุญขอสากเด้อ มือนี้บุญข้าวสาก ไปก่อนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ บายบาย ใจลามองปิดไม่เห็นมีเลย